Quieres dinero, lo siento, no tengo. She girl, you know I, girl, you know I. She take my dinero.
คลิปสุดท้ายของตัวอย่างการตีความนะครับ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของตัว balance นะเครื่องชั่งนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวเครื่องชั่งนะหลายๆองค์กรคงจะมีใช้กันนะครับ มาดูผลการตีความใบรายงานผลการสอบเทียบเครื่องชั่งนะครับ เมื่อเทียบกับ MPE นะครับ มันผ่านหรือไม่ผ่านมาฟังกันนะครับ โอเคนะครับตัวนี้จะเป็น Electronic Balance นะครับ เครื่องชั่งนะครับ เครื่องชั่งนะครับนะ ส่ง สอบเทียบเมื่อวันที่ 29 Jan นะครับ มกรานะครับ issue 16 Feb นะครับ โอ้ ครึ่งเดือนเลยนะครับโอเค เอามาดูเรื่องของ ผลการสอบเทียบกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวนะใช้ Procedure WI 30546 Uramet นะครับ Reference Standard ใช้ Weight Set Phoenix Class E2 สอบกลับกับ สถาบันมาตรนะครับเนี่ยสอบกลับกับสถาบันมาตร National Institute of Thailand นะครับ Cert number นี้ความหมายคือว่า ไอตัว reference ตัวเนี้ยตัวที่เขียนว่า Weight Set Phoenix Class E2 เนี่ย มีการส่งไปสอบเทียบกับสถาบันมาตรนะครับ อ้างอิง cert number MM 0032-20ครับตัวนี้นะ โอเคครับ ทีนี้มาดูตรงนี้กันนะนี่นะครับ ขยายนิดนึงนะครับ Nominal Test Value นะครับ คำถามอาจารย์คำถามแรกครับ จุดสอบเทียบคือคำไหนครับ มาเพื่อ จุดสอบเทียบครับ จุดสอบเทียบ calibration point ครับ คือช่องไหนครับผม นะครับ มีตอบมาแล้วนะฮะ nominal โอเคครับ เยี่ยมครับ nominal นะครับ คือ จุดสอบเทียบเห็นไหมบางทีอย่างที่อาจารย์บอกครับว่าแต่ละ report เนี่ยนะครับ คำศัพท์เดียวกันแต่ความหมายแตกต่างกันเนาะนะครับอันนี้คือโอ้ยโทษที อาจารย์เขียนให้ครับ สอบเทียบนะครับ อันไหนคือค่าที่ป้อนครับค่าที่ป้อนคือช่องไหนเอ่ย ค่าที่ป้อนครับ apply value นะครับ ค่าที่ป้อนคือตอบได้นะตอบทางแชทได้นะครับ ค่าที่ป้อนนะครับ apply value นะครับ หรือ nominal value นะครับไม่ใช่ nominal ไอช่องแรกนะฮะ nominal test value นี่ไม่ใช่แล้วอันนี้คือจุดที่เราจะสอบเทียบ เราสอบเทียบที่5กรัม1กรัม2กรัม5 0.5 กรัม1กรัม2กรัม5กรัม10 20 40 100และ200กรัม ค่าที่ป้อน อยู่ไหนเอ่ย มีแชทมานะครับ display เลยครับ ไม่ใช่ครับ ค่าที่ป้อนคือ conventional mass นะครับเนี่ยค่าที่ป้อนนะ display value คืออะไรฮะ ค่า ที่อ่านได้นะครับหรือค่าจริงนั่นเองครับ ค่าที่อ่านได้นะค่าจริงจากการสอบเทียบนะครับ นะ ค่าที่อ่านได้หรือค่าจากการสอบเทียบนะครับ นะครับ นะดังนั้นค่าที่ป้อนนะครับหรือ apply value จะเป็นช่องนี้นะ apply นะครับ เนี่ย ที่จุด 0.5 นะครับกรัมเนี่ยมีการใช้ตัว mass นะตัวตุ้มน้ำหนักนะครับ ที่5กรัมนะเห็นไหม มีตุ้มน้ำหนักค่าที่ป้อนนะ5กรัม1กรัมนะครับ2กรัมค่าที่อ่านได้ครับก็คือเนี่ย display value คือค่าที่อ่านได้ครับ คุณสังเกต error นะเห็นไหม error ครับ นะครับ error เป็นศูนย์หมดเลยนะฮะ เพราะอะไรฮะ ค่าที่ป้อนกับค่าที่อ่านได้นะครับ ไม่มี error เลยนะแสดงว่าเป็นเครื่องชั่งใหม่มากเลยนะครับ จะมีแค่200กรัมเห็นไหมตรงนี้นะคุณดูตรง200กรัมนะครับ นะ200กรัมนะฮะค่าที่ป้อนนี่ครับ 200.0001 นะฮะอ่านได้200เป๊ะๆ error ก็คือนะฮะ error ก็คือค่าที่อ่านได้นะครับ 200.0000 ลบออกจาก ค่าที่ป้อนนะครับ 200.0001 นะครับเท่ากับ ลบ 0.0001 นะครับโอ้เล็กนะน้อยมากครับเห็นไหมฮะ นะ uncert นะครับ uncert นะ uncert นะครับ เอาตัวนี้ตัว uncert นะฮะ ถ้า range 200นะ uncert อยู่ที่ 0.26 นะครับ เป็นมิลลิกรัมนะครับ มิลลิกรัมนะโหเล็กมากเลยครับ เป็นมิลลิกรัมนะครับ1กรัมเท่าไหร่นะ1กรัมเท่ากับ 1,000 กรัมใช่ไหมครับนะ 0.26 มิลลิกรัมนี่เล็กมากเลยนะฮะ ดังนั้นนะครับ คุณก็เอาในส่วนของ error ตรงนี้นะ มารวมกับ uncert นะครับ ซึ่งผมคิดว่ารวมยังไงก็ไม่เกินครับอ่ะคำถามครับ ในส่วนของเครื่องชั่งของเราครับ MPE มีค่าเท่าไหร่ครับ เครื่องชั่งของเรา MPE คุณให้เกณฑ์ไว้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่เอ่ย นั้นลองถามเลยสอบเทียบเลยครับว่า MPE ของเครื่องชั่งเราให้ไว้เท่าไหร่ ทราบไหมเอ่ย โอ้เล็กมากเลยครับ 0.26 มิลลิกรัมนะครับ ถ้าแปลงเป็นกรัมนะ เพราะว่าหน่วยเนี่ยเราต้องแปลงเป็นกรัมก่อนเนาะเพราะหน่วยที่เราป้อนเนี่ยมันเป็นกรัมถูกไหมฮะ 0.26 มิลลิกรัมเนี่ยเท่ากับ นะครับ 0.00026 กรัมนะครับเนี่ยเล็กมากเลยนะ0 3ตัวฮะ 0.26 มิลลิกรัมเท่ากับ 0.00026 กรัมนะครับ เล็กมาก ดังนั้นนะฮะคุณก็เอา error นะ error คุณเป็นลบเนาะ ลบ 0.01 นะครับ บวกด้วย 0.00026 นะกรัมนะครับ หรือ 0.6 มิลลิกรัมนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นลบ 0.0001 ลบด้วย 0.00026 กรัมนะครับ MP บวกลบ 0. MPE นะฮะบวกลบ 0.0006 กรัมค่ะMPE นะ MPE นะครับ เท่ากับบวกลบ 0.0006 กรัมนะครับ ดังนั้นทุกท่านช่วยรวมให้ผมหน่อยครับว่า นะฮะerror รวม unsur นะครับ error รวม unsur นะตรงนี้นะข้างบนเนี่ยนะครับ อาจารย์แปลง 0.26 มิลลิกรัมมาเป็นกรัมแล้วนะฮะได้ 0.00026 นะ ไหนเอามารวมให้หน่อยครับว่ามัน อยู่ในเกณฑ์ บวกลบ 0.006 กรัมหรือเปล่านะครับ จะเจอตัวเลขก็ไปมึนหัวเลย <laughs> ลบ 0.0001 นะครับ บวกด้วย 0.00026 นะครับ เดี๋ยวนะ อีกตัวหนึ่งจะเป็น ลบ 0.0001 นะ ลบด้วย 0.00026 อันนี้จะเป็นลบ 0.0036 นะครับ อาจารย์ได้แล้วนะฮะตัวเลข เดี๋ยวหา <laughs> กำลังหาช่องว่าง 0.00016 นะครับ กับ ลบ 0.00036 นะ MPE บวกลบ 0.0006 กรัมนะครับทีนี้มาดูนะครับว่า ผลการนะครับผลการวัดได้นะครับ error ลบ 0.0001 นะ 0 3 ตัว answer นะครับบวกลบ 0.00026 นะครับ หรือ 0.26 มิลลิกรัมนะครับ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นเป็นเขียนบอร์ดให้แล้วกันฮะอันนี้มันดูยากนะ โอเคนะครับแป๊บนึง แป๊บนึง โอเค อ่ะนะครับเมื่อกี้ ถ้า นะ balance นะ balance นะครับ นะครับ ที่200 กรัมใช่ไหมครับนะ200 กรัมเนาะ error ครับเท่ากับ ลบ 0.00 นะครับ answer กับบวกลบ 0.26 มิลลิกรัมนะครับ แปลงเป็นกรัมก็ได้เท่ากับ 0.00 0.00026 กรัมนะครับ อันนี้อาจารย์คือคุณต้องแปลงจากมิลลิกรัมเป็นกรัมก่อนนะ เพราะหน่วย error มันเป็นกรัมถูกไหมฮะนะ มันต้องแปลงก่อนนะฮะ นะ โอเค error นะครับ รวม answer เท่ากับนะครับ ลบ 0.0001 นะครับ บวกด้วย 0.00026 กรัม ฝั่งหนึ่งครับ ลบ 0.0001 นะครับ ลบด้วย 0.00026 กรัมนะครับ ซึ่งไอตัวแรกครับ ตัวแรกได้เท่ากับ 0.000 นะครับ16นะกดเครื่องเลขตามไปด้วยนะครับเผื่ออาจารย์ นะคำนวณผิดนะ อีกฝั่งหนึ่งครับ จะเป็น ลบ นะครับ ลบ 0.00036 นะพวกเรากดเครื่องเลขตามด้วยนะครับ ว่าตัวเลขที่อาจารย์โชว์นะถูกต้องหรือเปล่านะครับ นะครับ MPE ของเราเมื่อกี้เนาะ balance นะครับ ลบ 0.00 เท่าไหร่ MPE 0006นะครับอีกส่วนหนึ่ง 0.0006 กรัมนะครับ นะ MPE ของเรา ดังนั้นถ้าอาจารย์เขียนเป็นกราฟนะครับ เขียนเป็นกราฟ บวก 0.0006 นะครับ อันนี้ก็ลบ 0.0006 นะ อันนี้ก็คือ 0 ใช่ไหมครับ 0.000 ครับ ทีนี้ค่าที่เราได้ครับเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณไหนเอ่ย ประมาณ ลบ 0.003 เนาะ1 2 3อยู่ประมาณนี้ จนถึง 0.0016 เกินไหมเนี่ยไม่เกินนะ 0.001 0.006 มี ไม่เกินค่ะโอเค นี่ประมาณ 0.0016 เนาะก็อยู่ที่ ประมาณนี้ได้ไหม ได้เนาะประมาณนี้เนาะ นี้ก็จะเป็น ลบ 0.00036 กรัม อันนี้ก็จะเป็น 0.00016 กรัมนะครับ แสดงว่า ไม่เกินเกณฑ์นะครับไม่เกินเกณฑ์นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับเห็นไหม นะครับแสดงว่านะฮะ แสดงว่า balance ตัวนี้นะครับ ตีความแล้วครับไม่เกินเกณฑ์ครับ ไม่เกินเกณฑ์นะครับ เครื่องมือของเราทั้งสองตัวนะฮะที่เอามาเป็น case study วันนี้ไม่เกินเกณฑ์ทั้งคู่เลยนะครับแต่ตัวอย่างอาจารย์เกินเกณฑ์นะครับ โอเคครับมีคำถามไหมครับสำหรับตัวนี้นะครับ นะครับนะ ตอนนี้เข้าใจหลักการในส่วนของการตีความแล้วนะครับ ถ้าไม่เกินเกณฑ์นะครับ นะเราก็พิมพ์ stamp pass stamp ลงรายชื่อลงลายมือชื่อด้วยครับคือเราต้องมีหลักฐานในการทวนสอบตรงนี้นะฮะคุณจะเขียนลงในใบ cer ก็ได้ครับนะหรือจะเป็นแบบฟอร์มแยกต่างหากก็ได้นะครับ เนี่ยอันนี้คือนะนี่คือการทวนสอบนะคือการทวนสอบเครื่องมือนะฮะ ตามข้อที่644นั่นเองครับเนี่ย การทวนสอบเครื่องมือเนาะ ตามข้อกำหนดที่644นะครับเมื่อเช้าที่อาจารย์พูด การทวนสอบเครื่องมือวัดนะครับก่อนการใช้งานนะก็คือหลังจากที่เราส่งไปสอบเทียบนะครับนะก็ทุกเครื่องมือของคุณนะครับคุณต้องใช้หลักเกณฑ์นี้นะครับ ต้องใช้หลักเกณฑ์นี้นะเอา error มารวม uncert นะครับแล้วเทียบกับเกณฑ์การยอมรับนะ เมื่อเอามารวมแล้วครับรวมฝั่งบวกรวมฝั่งลบนะครับได้ตัวเลขมานะครับถ้ายังมองไม่ออกก็ทำเป็นกราฟเหมือนอาจารย์เขียนข้างบนก็ได้เนาะ นะกราฟข้างบนก็คุณก็เอาค่า MPE ครับ มาระบุเลยครับมีค่ากลางเป็น0ใส่ค่าบวกใส่ค่าลบเข้าไปครับแล้วเอาค่าจริงที่เราได้ข้างล่างนี้ครับมาใส่เข้าไปนะครับ นี้เนาะ จะทำให้เราเห็นว่ามันผ่านหรือไม่ผ่านนะครับถ้าไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ ก็มีอยู่2ทาง3ทาง adjust นะครับเลิกใช้หรือใช้ค่าแก้ถ้าใช้ค่าแก้คุณจะต้อง มีการติด ค่าแก้อยู่ที่ตัวเครื่องมือนะครับแจ้งพนักงานที่ใช้ให้ทราบรวมทั้งไอ้ report ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการวัดงานของเครื่องมือตัวนี้นะครับก็ต้องไปแก้ค่าด้วยนะความหมายคืออย่างเช่น report ของทาง QC ที่จะนำผลการวัดไปกรอก Excel นะครับคุณต้องนำค่าแก้เหล่านี้ไปแก้ค่าใน Excel ด้วยนะครับ นะเพราะว่า Error เท่าไหร่เราต้องหักล้างออกเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ถ่ายรูปแป๊บนึง สวัสดีครับ